ลาบปากแท้แลงนี่สิเอาขางัวมาเฮ็ดสเต็กกิน อีซอยมึงสิกินนำอ้ายบ่ มึงอย่ามาขี้โม้หลายข้าวปุ้นเอ้ย คันละเชิญหั้น คันบ่ย้านงัวเตะหัวมึงหั้น ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง หยับมาใกล้ๆนี่ ย่างมาใกล้ๆ ดมลาดเลาก่อนนี่นะ เอ้า เบิ่ง โอ้ย งัว งัว ชนหัวตายแท้ๆ ละบัดนี้ รีบแล่น แล่น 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 ไปต่อบ่รอไผแล้วเด้อ เป็นแนวใดล่ะแผนการชั่วฮ้าย เกือบเอาโตบ่รอดแล้วเด้ โอ้ย เทื่อนี้วอร์มๆ เทื่อหน้าก่อน บ่อยากฟังมึงเว้านะ บักอ้ายชั่ว โอ้ จะมาเว้าให้อ้ายแนวนี้ ท่าแน่ ท่าแน่
เด็กๆ นำอ้ายมาพี้ อ้ายชานมสิพาไปจัดการเอง ส่ำงัวหั่น โอ้ย มาพี้ มาพี้ มาเบิ่งอ้าย มา มา นำมา
โอ้ย มีอ้ายก็มีแต่ผู้ชั่วๆ เมื่อยนำเด้ ชีวิตอีซอยนี่ ไป ไป แล่นนำก็แล่นไป อ้าว มาพ้องัวอีกแล้วนี่ ว้าย ย้าน ย้าน อ้าว จั่งแม่นอิหยังมาของขาอีกแล้ว โอ้ย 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 แฮงว่าขาสั้น ห่าขวบเอ้ย เบื่อเด้ เกิดมาขาสั้นนี่ เป็นย้อนแม่แหละบ่ซื้อนมให้กินแต่ตอนน้อยนะ
งัวเตะเด้อ
ส่ำงัวบ่ได้ย้าน
ไปไกลงัวเด้
นี่ ส่ำงัวนี่ เบิ่งสิย่างเข้าไปหามันให้เบิ่งนี่ โชว์ให้เบิ่งนี่
งัวสิเตะ
นี่ โอ้ย พัก ลงไปตั้งโต๊ะก่อนหน่อยหนึ่ง นั่งพักก่อน เมื่อยซื่อๆ ดอก บ่ได้ย้านเด้ นั่งพักก่อน แป๊บหนึ่ง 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 ย่างไวๆ แหน่ดูคนถือกล้องนะ ถ่ายคนหล่อบ่ทันเด้ ไอ้ชานมเลาไปถืกตัวใดมาเด้ เลาสะมาดีดคักแท้เด้ โอ้ เพิ่นสงสัยเจอตัวดี อีดอกข้าวซอย ถ้าอ้ายแน่ อย่าแล่นปะ ถ้าแน่ ถ้าแน่ โอ้ย แล่นส่ำนี้กะบ่ทัน ส่ำนี้กะนั่ง เอ้ย เบื่อเด้ หญ้าก็มีแต่ต้นสูงๆ แทงตาแทงพุงกูอยู่ โอ้ยเนาะ จั่งแม่นเบื่อเด้หญ้านี่ แม่นซะบ่ บ่แม่นตัวเองเตี้ย บ่เด้อ บ่เด้อ ไผว่าเตี้ยเด้อ หญ้าสูงเด้อ มันจั่งถ่างท้องข้อยน่ะ เบื่อเด้ พวกบ่ยอมรับความจริง ไผว่าข้อยเตี้ยเด้อ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ตกลงว่ากูเป็นหมาหรือเป็นหนูวะ หน้ากูคือแหลมแท้วะ คือมันแหลมขีกสีคือหน้าหนูนี่ บ่คือหมาจักดี ลืมกดซับ กดไลค์ให้พวกเราหมาขี้เหร่ด้วยนะ